ตัวอะไรกันนะคุณเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยมันตัวอะไรมันเอเลี่ยนปะนะ นี่โอ้ยเลือดทั้ง200มันเยอะมากมันกามใจเกเรด้วยโอ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ก่อนนี่ก่อน นี่ต้องแบบวิ่งหนี เฮ้ยเดี๋ยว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 จะตายจะตายจะตาย เดี๋ยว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  ใจเย็นก่อนไม่ปล่อยพักเลยไงเนี่ย ดีดีสินายจะไม่ปล่อยฉันพักเลยฉันเลือดจะตายแล้วเนี่ย โอ้ยจามไก่เด็กมาแล้วไม่อยากโดนนายต่อยฉันฉันไม่อยากโดนต่อยนะแต่แข็งแกร่งเกินไปนายกล้ามนายมันเยอะจะไม่มีแค่มีการมา ไม่ไหว เฮ้ย เอาละโอ้โห โอ้ skill มันรัวๆเลยนะ มันมาอีกแล้วนี่ ตายแน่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 ปล่อยฉันไปเถอะ
ก็กล่าวสวัสดีครับวันนี้ก็พบผมนะครับวันนี้เกม roblox กันเช่นครับวันนี้ก็อยู่ใน map Banban งุนครับทุกคนเกม Banban นะครับเหมือนว่ามันจะมาจากเกมนึงนะครับทุกคนที่ว่า เหมือนจะมาจากไหนนะผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่รู้ก็คือว่ามันมาจากเกมนึงแล้วก็อยู่ในเกม roblox แล้วนะผมก็ไม่เคยเล่นนะครับทุกคน แล้วผมทำไมมันมีไอ้นี่ด้วยเนี่ย เอาละนะทุกคนข้างหน้าเรามันเหมือนจะมีรถสองคันนะเราจะไปโรงเรียนกันเลยเนี่ย อันนี้มีเต็มเดิมเลยนะครับชีวิตคูณสอง คืนชีวิตอย่างไม่มีความสิ้นสุดโอ้มันโกงกันเลย มีดาบด้วยผมว่ามันมีการสู้กับบอสแน่นอนเลย <laughs> ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็น <laughs> มันคือตัวอะไรอะคนเนี่ย ตามันบูบูอะมันชื่อว่านกโอวิล่าคนนะ ร้องเพลงโอวิล่าหรือ <laughs> เฮ้ยมีซื้อมันสู้ไม่ได้หรอกนะมีไฟฉายด้วย แสดงมันต้องมืดมากจริงๆนะโอ้โหนี่คนเต็มไปแล้วคนนะ ผมไปเล่นตรงนี้คนนะ กดเล่นไปเลย เอาคนเต็มแล้วอ่ะ เอาละคนผมเข้าไปในคุณนะคุณ เอาอะไรมันขึ้นอะไรดีครับนะ คุณต้องการเป็นนักฆ่า หรือไม่ใช่ต้องเป็นนักฆ่าอยู่แล้วคุณ มีใครบางคนเลือกที่จะเป็นฟามิงโกฮะ มีคนเลือกเป็นฟามิงโกหรือ ฟามิงโก้นี่ ในลูฟี่นะคุณไอตัวอะไรนั่นที่ใส่ เสื้อสีไอ้นู่นนะคุณนะมีขวานนะ ผมได้อะไรเนี่ยเมื่อกี้ผมเอาขวานนะ เชื่อ ผมว่าขออภัยด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าที่บ้านผมฝนมันตกนะได้ยินก็ขออภัยด้วยนะครับ เชื่อมีอะไรมั่งนี่
เรียงตัวเลยว้าวเป็นตัว A B C ที่ผมเห็นใช่ไหมคนนะเพื่อนเขาเกิดอะไรแล้วคนมันต้องไปรีบ หาเขานี่ไง มีนี่ด้วย มันลอยอย่างนี้นะมันลอยอย่างนี้นะคน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนนายเป็นไรนั่นเหรอถืออะไรกี่ถ่ายถือเฮ้ยถือสองอย่างเลยนะ อ๋อกี้ก็เอาสแกนบัตรนะคุณนะอ๋อเรากดไอ้นี่ใช่ไหม แล้วมันกดยังไงทุกคน มันต้องหาอะไรอะ เรามาตรงประตูสีเหลืองคนนะ มันไม่ได้นะเหมือนมันต้องมันเอาดูมากดนะคนนะ เอ้ยตรงนี้มีห้องอะไรเนี่ยอุ้ย อ๋อแบตเตอรี่หรือ ได้แบตเตอรี่ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ไงดูเอามาชนเหรอ ว้าวนี่แบบว่าใช้แบบความ genius นะคนนะให้ดูมาชนเลยเรากดไม่ถึงนะเรากดถึงนะเนี่ยไม่โดนมาโดนชนเองนะ มีวิ่งได้ด้วย วิ่งได้มันแปลกๆนะเนี่ย อีกทีนี่ มันไม่ขึ้นสีเขียวอ่ะเออเปิดแล้วคนนะเปิดแล้วไปแล้วเย้มันไม่เอ้ยตัวนั่นนี่นะ เออหวัดดีเอ้ามันหายไปแล้วคน แล้วทำไงต่ออ่ะ เออเพื่อนนายทำอะไรตรงนั้นนะเดินไม่ได้หรือ เออไม่เดินไม่ได้เหรอ โอ้สำรวจสำรวจ มีอะไรหรือเปล่า มันเพื่อนเข้าไปตรงนู้นหมดแล้วคนเฮ้ยมีตรงนี้ด้วย เออ ชนได้เปล่าเนี่ย เอ้ยมันมีน็อกไอ้นั่นอยู่ด้วยเมื่อกี้ เอามาตรงนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 มันมาได้ไงเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตัวนั้นนี่นะ เฮ้ยมันตามมาจะด้วย เดี๋ยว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 นายอย่าก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิ่งหรือเปล่า มันไล่เพื่อนไปแล้ว จุกเอง Come on ตามฉันมา ไม่น่าจะไล่เพื่อนไปแล้ว ต้องรีบหาอะไรเหรอ ไม่นะมันเราต้องวิ่งหนีอ่ะ มีต้องมีทางด้วยไม่นะเพื่อนเราตายแล้ววิ่งหนีวิ่งจุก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  อ้าวมันหายไปแล้วคน มันหายไปแล้วเหรอ เฮ้ยนี่มีนี่ด้วยอ่ะขวาน นี่ไงผมตัดนี่ออกได้เปล่า อ๋อไม่ใช่ขวานมันใบสีเหลืองนะเอาเพื่อนโยโย่เมื่อกี้นายเป็นผีใช่เปล่า ยังไงเฮ้ยเราขอสำรวจน็อกนี่ก่อนนะ เออดูขาดิคนนะขามันเรียวบางนะคน ขานั้นไม่สวยยังเลยนะเฮ้ยอะไรนะผมไม่ทันดูเลย เฮ้ยแตกแล้วเหรอเมื่อกี้ของมันอยู่มันอยู่นี่นะ เฮ้ยกดปุ่มนี้ใช่ไหม จะโดนน้อยไปเลยชนมันเลยความจริงก็เตะได้นะ เดี๋ยวผมเกมให้เราให้มันเตะเองนะคุณนะ โอ้ย ทำลายหาค้อนแล้วทำลายไม้อ๋อตรงนั้นใช่ไหม โอเคโอเค ให้เราหาไม้แล้วไม้อยู่ไหนอ่ะ เจ้านกนายมีขวานเปล่า ฉันต้องการขวานน่ะ น้องมันไม่มีนะ นายรู้เปล่าเพื่อนฉันไม่รู้เหมือนกันนะเจ้า มันอยู่ตรงนั้นนี่เปล่าไอ้เพื่อน เราไปหาตรงอื่นกันเถอะนะตรงนี้มันไม่น่ามีหรอกมั้ง แล้วห้องนี้มันห้องอะไรเนี่ยห้องสีม่วงเข้าไม่ได้เลย อันนี้เหมือนห้องนี้มันเหมือนทำไร มันมีปุ่มตรงนี้ เฮ้ยมีใคร อยู่ไหนไหมเนี่ยมีใครเห็นมั่ง เพื่อนนายมีค้อนเปล่ามีใครมีค้อนเปล่าเพื่อน เปิด มีใครเฮ้ยมันมีนู่นด้วยคน เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะมีค้อนใช่ไหม เพื่อนถือค้อนก่อน เฮ้ยเพื่อนนายถือค้อนหรือเปล่าน่ะ เออ เดี๋ยวเราดูหน่อยว่าในมีค้อนเปล่าเนี่ย เพื่อนว่าค้อนจริงด้วยคนนะเพื่อนเอาจากไหนนะเอาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวไปหาเรื่องมัน เพื่อนไม่ยอมทุบเนี่ยอี ตรงนี้เปล่าไม่มีแฮ ตรงไม้เปล่า เฮ้ยมีตรงนี้ด้วยนะใครมันเอาค้อนมาไว้ตรงนี้นี่หนูคนนะ โรงเรียนอะไรเนี่ยเข้าค้อนไว้ตรงนี้เนี่ย เราวิ่งก่อนตรงนะ ชืบอ่ะฮะเฮ้ยเราตัดค้อนนะ ตัด เราให้น็อกเปล่าคนตีมันแล้วคนนะ เพื่อนเราเดี๋ยว เพื่อนเราอยู่นิ่งๆกันนะคน เฮ้ยมันทำยังไงเนี่ยเอ๊ะ ผมเริ่มสงสัยแล้วแฮะ มันมีค้อนว่ามันทำอะไรเนี่ยคนค้อนกลับด้านนะ เอาไว้ตีนี่เหรอ ไม่ได้นะ วันนี้ปุ่มนู่อยู่อะ แต่เราอยู่ตรงนี้นะคนนะจิกแงกนะ มานะคุมกับคลิกรัว ผมกดรัวๆนั่นนะ น็อกนายช่วยตีแทนฉันได้เปล่าเรามาร่วมใจกันนะเราออกวันนี้ไม่ได้เราติดแงกตรงนี้กันตายแน่ๆเลย มันต้องมีอะไรอีกสิ ตรงนี้ไม่ก่อนเลยคนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเพลงก็เราใจเกินนะคนนะ เฮ้ย จริงๆมันมีเสียงเพลงนะ ผมแต่ว่ามันค่อนข้างจะวังเวงหน่อยนะ ไม่ค่อยชอบเล่นเกมเท่าไหร่นิดนึงนะ แต่มันกดยังไงเนี่ยผมไม่กลัวแล้วนะผมมันหัวร้อนเทนู่นนะมันหัวร้อนเองจริงๆนู่นเนี่ย เฮ้ย มันก็ผ่านไปได้นะคนนะแต่เกมมันบอกว่าเอ้ยน้อยแต่ผ่านไม่ได้หรอกนะต้องทำสองอันแต่มันกดมันยากจังเลยฮะ กดค้างเหรอ ฮะกดค้างคน มันเขียนไว้เนี่ย หาค้อนเหรอเนี่ยมันขึ้นข้างบนเนี่ยนะ เดี๋ยวก็เจอค้อนเนี่ยเพื่อนก็ช่วยตีกันด้วยสิดูตีกันสองคนเนี่ยไม่มีใครออกไปได้เลย ผมน็อตเอาน็อตเอานี่เอาน็อตอีกเนี่ยน็อตตรงเนี้ย ใช้เวลานานเอาเรื่องนะ โอ้ย อะไรต้องทุกที ไอ้เนี่ยปริศนาสี สมบูรณ์ เดี๋ยวสิ เฮ้ยไม่มีอ่ะ เอารอด้วยใครก็ได้ รอด้วยเฮ้ยโดนมาแล้วอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้คุณเฮ้ย ทำไมมันเก้าอี้เป็นอย่างนี้คุณ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะคุณ อะไรเนี่ย กดเหรอ มันก็ง่ายเลยมันบอกสีอยู่เนี่ย สร้างเกมยังไงดูดิมันก็บอกสีอยู่ ดูดิ อันนี้สีม่วงใช่ไหมสีม่วงรู้ยังไงเป็นสีอะไรเดี๋ยวนะมันสีอะไรกันอ่ะ เจอสี เอาละสีแดง สีแดงสีส้มอยู่ไหนเนี่ยเอาละช่วยกดหน่อยดิ หาสีแต่ละสีมันอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้จะเป็นสีส้มนะอันสีขาว ผมกดคนเดียวเลยคนนี้ผมกดคนเดียวนั่นน่ะนะ ถูกมาแล้วแล้วไงต่อ เอา เก็บของเหรอ เฮ้ย เพื่อนเราตาย ปึ๊บวิ่งหนี มันมาแล้ว โดดโดดโดด โดดโดดอะไรไม่ไม่ยังไงไม่ นี่เหรอนี่เหรอให้เราหนีเหรอมันมาแล้วคนนี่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  นี่นี่ อยากรู้มันเป็นไง อ้าว มันหายไปแล้วคน ผ่านแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนเราตายอ่ะ ยังไงต่ออ่ะ อ๋อผมได้บัตรนี้แล้วเย่ อ๋อเรากดปุ่มนี้ต่อใช่ไหม แต่ผมก็โดนนะนะโดนอยู่ไหน เดี๋ยวมาแล้วโดนมาแล้วโดนมาแล้วเย้ มานี่มานี่ดูสิมันอยู่ข้างหน้าร้านเนี่ยนายกดเลย อะตึงโอเค แล้วไงต่อล่ะ เดี๋ยวจะไปขึ้นอะไรนะ มันคืออะไรวะ อ๋อข้างล่างเหรอเฮ้ยลงไปลงหรือเปล่าอ่ะไม่ได้ฮะ อยากขึ้นมาข้างล่างมีอะไรอยู่ ข้างล่างมีอะไร สีแดงมันน่าไม่ไว้ใจกันเลยนะ สีแดงมันไว้น่าใจไม่ได้นะ ว้าวเราลงมาแล้วเฮ้ยมันคืออะไรกัน เอามาตรงไหนเนี่ย มันมีห้องลาวาแล้วเนี่ย ห้องลาวาหรือ จะลงมาที่ไหนกัน ข้างหน้ามัน boss fight เลยคนนะ ดูท่าทางผมว่าไม่น่าเอาชนะได้เฮ้ยตัวไรเนี่ยตัวไรเนี่ยเอาชนะมัน เนี่ยมีดาบ lightsaber เฮ้ยผมเห็นตามแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยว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 เฮ้ย boss fight เหรอ boss fight boss fight เหรอ boss fight อุ้ย มันเจ็บเหลือเกิน มาดิอุ้ยตัวอะไรตัวอะไรกันนะคุณเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยตัวอะไรมันเอเลี่ยนป่ะนะ นี่โอ้ยเลือดทั้ง200มันเยอะมากมันกามใจเกเรด้วยโอ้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 ยเดี๋ยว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 ก็บี้โอ้ย โอ้ยขึ้นขึ้นตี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 เออเออเออนั่นแหละ โอ้ยมันตีอะไรเนี่ยมันอยู่ข้างบนเออตีตี เอออย่างเงี้ยคุณนะลูสเตอร์เออ เออ โอ้นี่ก่อนนี่ก่อน นี่นี่นี่เราต้องแบบวิ่งหนี เอ้ยเดี๋ยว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 จะตายจะตายจะตาย เดี๋ยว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  ใจเย็นก่อนไม่ปล่อยให้พักเลยไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสินายจะไม่ปล่อยให้ฉันพักเลยฉันเริ่มจะตายแล้วนะ โอ้ยจามไก่เด็กมาแล้วไม่ฉันอยากโดนนายต่อยฉันฉันไม่อยากโดนต่อยนะแต่แข็งเก่งเกินไปนายข้ามนายมันเยอะเกินจะไม่มีแค่มีการมือ ไม่ไหว เฮ้ย เอาละโอ้โห โอ้ย skill มันรัวๆเลยนะ มันมาอีกแล้วอี ผมตายแน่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 ปล่อยฉันไปเถอะ เออ ตายไปเลยเฮ้ยผมไม่มีเพื่อนช่วยเนี่ย นี่มาพอดีเป๊ะเลย ไม่นะตายอีกแล้วเหรอ เหลือแค่0ตัวคุณตาย เหลือแค่22วิ22วิคืออะไรออกจากเกมเอาล่ะผมก็ขอจบคลิปนะก็ขอบคุณที่เข้ามาได้ลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับก็ขอรอ EP ต่อไปครับผมเดี๋ยวค่ายตัวนี้ได้นะครับไอ้บอสใจเกเรนะเอาไปบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย